คนที่ไปเช่าโรงแรมอยู่วันละห้าร้อยวันละพันวันละแปดร้อยวันละสองพันก็ตามแต่อยู่ห้าวันยังพอว่า
อืม อืม อืม
นะครับ สองพัน สามพัน บาทอยู่เป็นสิบวันเนี่ย
อืม
เงินในกระเป๋าต้องร่อยหรอการกินการอยู่อาหารขาดแคลนปั๊บนะก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดข้าวผัดกะเพราอะไรต่างๆราคาก็จะขยับตัวขึ้นเพราะไปอยู่แบบนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำกินเองได้นะ
อืม
ต้องซื้อกินทั้งนั้นเงินทองก็มีปัญหานี่เป็นประเด็นที่เป็นอยู่นะครับ เราพูดถึงการเตรียมการนะครับผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ยเรียนว่า พูดเรื่อง รัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำมากไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม และเรามาดูนะครับความรู้สึกนึกคิดของคนกรุงเทพมหานครในขณะนี้ มันมีคำหนึ่งที่ฮิตมากช่วงนี้คือ
ค่ะ
มาเถอะ
อืม
ท่วมๆไปด้วยกัน
อืม
มันจะได้จบเรื่องจบราวกันไป
อืมใช่ หลายคนจะพูดนะคะว่า คือลุ้นจนเหนื่อยแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยมามาสักทีจะได้จบๆกันไป
นะ อ่าจบจบกันไป
อืม
ทีนี้ระหว่างที่จบจบกันไปเนี่ยผมเรียนนะฮะว่า ท่วมจริงเนี่ยมันไม่จบจบหรอกครับ
อืม มันขังแน่ๆ
กลียุค กลียุคกับมิคสัญญีจะเกิด
อืม อืม
คือมันไม่ใช่ขังนะฮะกรุงเทพขนาดประเมินแบบนี้นะครับ
อืม
รัฐบาลยังบอกว่าเดือน
ค่ะ
แต่การจากการบริหารจัดการจากสิ่งที่ผมเรียนว่าน้ำเนี่ยนะไหลมาเรื่อยๆเนี่ยไม่มีอะไรขวางเนี่ย
อืม อืม
ก็เร็วหน่อย แต่ไหลผ่านกรุงเทพเนี่ยนะครับหากว่าแตกและทะลักมาไหลผ่านตึกเนี่ย
อืม อืม
ตึกรามบ้านช่องต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีตึก
อืม
ตัวตึกเนี่ยเป็นตัวขวาง
แล้วก็จะมีสะพานด้วยได้
อ่ามันจะยิ่งช้า
อืม
มันจะยิ่งช้า ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เมื่อน้ำท่วมขังนะครับนอกจากอาหารขาดที่เราพูดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นอันเป็นประเด็นสำคัญก็คือ
อืม
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ค่ะ เรื่องของความเจ็บป่วยนี่เป็นปัญหามากเลยนะคะ หลังจากที่เจอเอากับ ปัญหาอุทกภัยเนี่ยนะคะ
เพราะเพราะอะไร
ก็ทำให้โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลค่ะ เจอปัญหาที่จะต้องขนย้ายผู้คน
โรงพยาบาลต้องปิด นะต้องขนย้ายผู้ป่วยแต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมนะครับว่าน้ำที่คนกรุงเทพจะต้องรองรับอยู่ในขณะนี้นะ
อืม อืม ค่ะ
เป็นน้ำที่ท่วมขังมาตั้งจากนครสวรรค์เนี่ย
อืม คือน้ำเน่า
สองสามเดือน
อืม
น้ำเนี่ยนะครับที่ขึ้นไปดูวันนี้ไปสำรวจตรวจสภาพเนี่ยนะเป็นน้ำที่เน่าและก็
อืม อืม
เกิดสภาวะที่เรียกว่า
อืม
วุ่นวายสับสนอลหม่านตามมา
ค่ะ
น้ำเน่าอยู่แล้วเนี่ยครับเอาเขตบางบัวทองนะครับระหว่างถนนวิ่งไปวันนี้พอเลยสะพานพระนั่งเกล้าเนี่ยมันจะมีเป็นช่วงที่ไม่ท่วม
อา อืม อืม
นะครับไอ้ที่เป็นช่วงที่ไม่ท่วมเนี่ยนะครับปรากฏว่า รถขยะไปเก็บไม่ได้ ขยะก็มาสุมกอง
อืม มันก็ยิ่งเน่าเหม็นเข้าไปอีก
ขณะรถ ขณะรถวิ่งไปเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีส่งกลิ่นอย่างรุนแรง
อืม
อันนี้ผมยกตัวอย่างนะฮะถนนรัตนาธิเบศรบางบัวทองเพียงเท่านั้น
อืม
หากว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทั้งกรุงเทพ
อืม
ท่วมทั้งกรุงเทพ
อืม
ส้วมเส้มใช้ไม่ได้
อืม
นะครับเกิดสภาวะขยะลอยฟ่องไปทั้งหมด
อืม
จากพื้นที่แคบๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร
อืม
เมื่อเปรียบเทียบอยุธยา สองพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรมีคนอยู่ เจ็ดแปดแสนคน
อืม
คนกรุงเทพอยู่ สิบ ล้านคน
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ
อืม
นี่เราพูดถึง
ปัญหาของความเน่าเหม็น
ครับ
แล้วก็ปัญหาของขยะ และสิ่งที่จะตามมาก็คือโรคติดต่อ
โรคภัย ถูกครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะเกิดต่อเนื่อง
อืม
เราเคยได้ยิน เรื่องนี้จากรัฐบาลหรือไม่มีรัฐมนตรีแถลง
ค่ะ อืม
มีนะครับรัฐมนตรีแถลงแถลงว่า จะดำเนินการจัดการอย่างไรแต่สิ่งที่ผมเรียนว่ายังไม่เห็นและผมยังไม่
อืม
ได้ยินมาเลยตั้งแต่ต้นคุณผู้ชมก็คือ
อืม
แผนทางยุทธศาสตร์ ในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลทั้งหมด
อืม ก็คือการเตรียมการที่จะแก้ไขปัญหาในอนาคต
นะครับ และต่อเนื่องจากปัจจุบันในเรื่องเฉพาะหน้าต่อเนื่องไปทุกเรื่องนั่นก็หมายความเรื่องสาธารณสุขจะจัดการอย่างไรทั้งนี้ขยะเน่าเหม็นมันจะเป็นแบบนี้นะครับการบรรเทาเบาบางเรื่องนี้จะเป็นไงหน่วยงานไหนจะไปตอนนี้มันเหมือนไอ้นี่ไม่ทันไม่ทันต้องไปคันกั้นน้ำก่อนต้องไปตรวจโน่นนี่ก่อนแต่ความจริงไม่ใช่นะครับทุกเรื่องทุกราวเนี่ยมันจะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เรียกว่าถาโถมและประเดประดังกันเข้ามานะครับไอ้นี่ก็คือเรื่องเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้น
อืม
ผมจะกลับมาเรื่องที่คิดว่าสำคัญที่สุดนะครับเมื่อคุณวิสิทธิ์ลิ้มประนะเนี่ยนะครับ
อืม
พูดว่า อาหารจะไม่ขาดแคลนคุณวิสิทธิ์พูดในฐานะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นั่นก็คืออาหารปลากระป๋อง
อืม
จะปุ้มปุ้ยจะสามแม่ครัวจะ
อืม อืม
อะไรก็ตามแต่นะ ผักกาดดองตรานกพิราบนะครับมาม่าไวไว ยำยำอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ นั่นก็คืออาหารที่ขาด จากโรงงานอุตสาหกรรม แต่อย่าลืมนะครับ ในอาหารที่ขาดจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยังไม่น่าตกใจเท่ากับ
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่ทำนา ส่วนใหญ่ในเขตภาคกลางอยู่ที่ไหนปทุมธานีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีอุทัยธานีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุพรรณบุรี
อืม อืม ค่ะ
ปราจีนบุรีนนทบุรีนครปฐมเพชรบุรีชัยนาทฉะเชิงเทรา ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม เป็นพื้นที่
สิบจังหวัดเนี่ยนะครับมีอยู่สามสี่
ที่ถูกน้ำท่วม
จังหวัดเท่านั้นที่น้ำไม่ท่วม
อืม อืม
ไม่ต้องนับแหละครับว่านาข้าวเหล่านี้จะพินาศสันตโรไปเท่าไหร่ผมเรียนแบบนี้นะครับสหประชาชาติพูดชัดเจน
อืม
ว่า อาหารหรือข้าวที่ผลิตออกจากประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมีปริมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก
อืม
ย้ำนะฮะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ย จะขาดแคลนลง
อืม
จึงทำให้ราคาข้าวล่วงหน้าในตลาดชิคาโกในขณะนี้เพิ่มราคาสูงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศขาดแล้วครับ
อืม
ราคาแพงขึ้นแล้วครับ และมีเหตุผลอะไรเมืองไทยที่ผลิตเองบริโภคเองจะยังไม่ขาด จะบอกว่าขาดแล้วไอ้ที่เหลือพอจะพอกินพออยู่ในประเทศไทยไม่ได้
อืม
นี่ข้าวนะครับ มาดู การเลี้ยงปลากระชังน้ำจืด
ค่ะ
นะมีเลี้ยงในทะเลสาบแม่โขงมีอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่า น้ำ ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับในแม่น้ำเนี่ยนะครับจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
นะครับที่สแกรังจังหวัดชัยนาทก็ท่วมเหมือนกันนะครับ
อืม
สมุทรสงคราม
อืม
นะครับสองจังหวัดนี้เนี่ยนะครับมีบ่อมีกระชังบ่อและบ่อปลาน้ำจืดอยู่ที่จำนวนมากคือชัยนาทกับนครสวรรค์นะครับเคยได้ขึ้นไปดูได้ไปเห็นกับตาถึงวิธีการเลี้ยงพอดีมีพรรคพวกเคยทำเคยชวนขึ้นไปดูเนี่ยครับ
อืม อืม
วินาศสันตโลหมดนะครับ อาหารหลักนะครับปลาซึ่งเป็นอาหารปลาน้ำจืดราคาไม่แพงจะหายไปจากตลาดนะครับ เอาไก่ไข่นี่ทำไมทำไมนะเมื่อก่อนพูดกันนักไข่อภิสิทธิ์นะไหนขอแก้ตัวให้อภิสิทธิ์หน่อยเมื่อก่อนไข่อภิสิทธิ์นะ
อ่า ไก่ไข่นะคะ อืม อืม แพง
แพง
อืม
ตอนนี้นะฮะ ไข่ยิ่งลักษณ์
ยิ่งกว่าแพง
ไข่ยิ่งลักษณ์เจ็ดบาทแปดบาทถูกแล้วครับท่านบอกอ้างสถานการณ์น้ำท่วมแต่ด้านผู้ประกอบการก็บอกว่าพอนะครับ
อืม อืม
รัฐก็ไปประกาศเป็นสินค้าควบคุมแต่ไม่สามารถจัดการให้มันออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังแพงอยู่
อืม ก็จากปัญหาน้ำท่วมนี่แหละที่ทำให้ไก่ไข่เนี่ยนะคะตายกันเป็นจำนวนมาก ก็เป็นเหตุผลเหตุผลหนึ่ง
อ้าว ฟาร์มไก่ไข่อยู่ที่ไหนบ้างครับ
อืม ก็อยู่ที่อยุธยาค่ะ แล้วก็อยู่ที่แปดริ้วที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็มีชลบุรี
ครับ
มีนครนายกบุรีรัมย์ นครราชสีมา สระบุรีนะคะ แล้วก็ยังมีขอนแก่นมหาสารคามเชียงใหม่ลำพูน
ครับ
อืม
ในจังหวัดที่ไม่โดนไม่เป็นไรแต่ในจังหวัดที่โดน
ค่ะ อืม
แน่นอนนะครับหายไป
ค่ะ
อย่าง เรียกว่า
อืม
เยอะมาก
ก็คืออยุธยากับฉะเชิงเทราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ส่วนผัก
อืม
พืชผักนะครับ
พืชผักก็จะอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ นครราชสีมา แล้วก็มีนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี นครสวรรค์ และก็เพชรบูรณ์ค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่ถูก
อืม น้ำท่วม
น้ำท่วม
อืม
ผักเนี่ยนะครับจะปลูกได้เนี่ยนะครับต้องผักบุ้งก็ต้องอีกสิบห้าวันเดือนหนึ่งผักอื่นๆก็สิบห้าวันเดือนเนี่ยครับสภาวะแบบนี้แล้วกว่าจะเกษตรกรจะไปรื้อฟื้นมาได้เนี่ยนะครับนี่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ในสิ่งที่ผมอยากจะเรียนเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นวิกฤตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้และต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
อืม
นอกเหนือจากสิ่งที่รัฐบาลได้ประกาศ ให้สินค้าที่ขาดแคลนเหล่านี้นะครับเป็นสินค้าควบคุมนะครับ อยากจะเรียนเสนอให้รัฐบาลเนี่ยเชิญผู้ประกอบการ
ค่ะ
รายใหญ่
อืม
ทั้งหมดนะครับ ซี พี นะครับและผู้ประกอบการทางด้านอาหารอื่นๆไข่นะครับสหฟาร์มอะไรต่างๆที่ทำเนี่ย
อืม
มานั่งประชุม ให้พร้อมพรัก เอาบริษัทเหล่านี้นะครับมาแสดงความรับผิดชอบกับประชาชนด้วย โดยการเอามาแสดงความรับผิดชอบหรือการประชุมเนี่ยนะครับทั้งหมดต้องถามปริมาณการผลิตประจำวัน
อืม อืม
ปริมาณการส่งแล้วก็ลงรายละเอียดข้อมูลไปถึงซัพพลายเออร์คือหมายถึงว่าไปถึงยี่ปั๊วไปถึงซาปัว
อืม
จนของเนี่ยนะครับมาถึงผู้บริโภคการ ขนส่งต่างๆเนี่ยครับรถบรรทุกต่างๆเส้นทางคมนาคมต่างๆถูกตัดขาดเพราะรัฐบาลจะจัดหารถของรัฐบาลมาตั้งจุดกระจายสินค้าต่างๆเหล่านี้ให้เพียงพอ
อืม
หลักอยู่ที่ผู้ผลิตรายใหญ่เพราะนั้นเนี่ยนะครับในขณะนี้รัฐบาล ไม่สามารถที่จะมานั่งคิดหรือนั่งประชุมเฉพาะ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ
อืม
คือรัฐมนตรีและก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องเท่านั้น สถานการณ์ขณะนี้คือสถานการณ์ที่ต้องระดม ผู้คน ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเข้ามา เราจะพูดกันช่วยกันนะครับความหมายว่าช่วยกันเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อย่าไปช่วยกันแต่เรื่องเล็กๆคือช่วยกันกรอกกระสอบทราย
อืม
นะครับหรือช่วยเป็นอาสาสมัครความหมายช่วยกันประชาชนเนี่ยนะคนยากคนจนนะครับคนที่มีความยากลำบากเนี่ยเขาช่วยกันอยู่แล้ว สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำให้เกิดการช่วยในขณะนี้ก็คือการพูดกับภาคธุรกิจเอกชนทั้งหมดเรียกประชุมนะครับถ้ารัฐบาลเรียกประชุมข้อมูลเหล่านี้หลั่งไหลบอกเขาล่วงหน้าด้วยนะให้เอา
อืม
กระบวนการการผลิตปริมาณการผลิตวัตถุดิบทั้งหมดมาเอามาแจกแจงให้หมดและมาพูดกับประชาชนทุกคนมานั่งเรียงหน้า
อืม
ไม่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับไม่เป็นไรถ้าประกาศเนี่ยเรียกมาได้เลยนะครับ
อืม ก็คือให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ออกสื่อกันไปเลย
ขอความร่วมมือ ออกสื่อมายืนยันกับประชาชนการออกมายืนยันประชาชนเนี่ยมันจะเกิดผลสองด้านครับ
เออ อืม
หนึ่งผู้ประกอบการเนี่ยโกหกกับประชาชน
อืม
ที่กำลังมีความเดือดร้อนไม่ได้ถ้าเขาโกหกเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาคือ
อืม อืม
เขาจะทำลายตัวเขาเองนะครับประชาชนจะไม่ให้การสนับสนุนสินค้าจะถูกสังคมประณามจะถูกสื่อทั้งหลายเนี่ยแจกแจง
ค่ะ อืม อืม
ด่าว่าอะไรก็ว่ากล่าวอะไรก็ว่ากันไปเพราะนั้นเขาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบให้เหมือนที่รัฐบาลรับผิดชอบ
อืม
รัฐบาลแทนที่จะไปนั่งรับผิดชอบอยู่เองกอดความรับผิดชอบอยู่เองนะครับท่านนายกครับ
อืม
เขาก็มาช่วยรับผิดชอบแทน จะดีไหมฮะแบบนี้
อืม
น่าจะดีกว่าและอะไรจะตามมาครับ สิ่งที่จะตามมานะครับก็คือความเชื่อมั่นของประชาชน เพราะว่าไม่ได้เป็นข้อมูลลอยๆจากรัฐบาลแล้ว
อืม
ผู้ประกอบการออกมาพูดเองพูดเสร็จมีปริมาณสินค้าอยู่ที่เท่านี้บริษัทนี้มีเท่านี้เท่านี้ไม่ใช่มาอยู่ๆลอยๆคลังของเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ใช่ต้องมาพูดต่อหน้ารัฐบาลทั้งหมดพูดเสร็จตอนนี้คลังอยู่ที่โน่นที่นี่จะลำเลียงออกมาแบบนี้ลำเลียงไม่ได้ไม่ต้องไปคิดเรื่อง คืออันนี้เขาเรียกว่าไปคิดเรื่องจุลภาคเอาฮอไปยก
อืม
เป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจนะ ใช่ไหมครับคุณกิติรัตน์
ค่ะ ท่านนายกค่ะท่านนายกเป็นคนพูด
ไม่ไม่ คุณกิติรัตน์เป็นคนเสนอ
ไม่ค่ะท่านนายกเป็นคนพูด
เหรอครับ
แต่ว่าคุณกิติรัตน์เนี่ยบอกว่าไม่คุ้มกันกับที่จะทำ
อ๋อนั่นแหละครับ
อืม
ไอ้นี่ครับเขาเรียกคิดเรื่องจุลภาคและคิดเรื่องเล็กๆคิดเรื่องใหญ่คิดเรื่องยุทธศาสตร์เป็นนายกเป็นผู้นำต้องคิดเรื่องยุทธศาสตร์
อืม อืม อืม
แต่คิดแบบนี้ทุกคนมานั่งหมดฝ่ายทหารมานะครับกรมทางหลวงมาพวกที่มีรถเยอะๆมาแล้วเตรียมการลำเลียงขนตั้งจุดกระจายสินค้า
อืม อืม
ประชาชนสามารถที่จะมาซื้อหาได้ไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอนในกรุงเทพมหานครมีทั้งหมดห้าสิบเขตจะจัดจุดกระจายสินค้าขึ้นมา
อืม
ห้าร้อยจุด
อืม
เขตละสิบจุดกระจายในถนนหลักทั้งหมดนะครับในขณะนี้ผู้ประกอบการทั้งหลายจะต้องดำเนินการแบบนี้และจะทำให้เสร็จภายในสามวันห้าวันนี้ ความเชื่อมั่นของประชาชนก็ จะกลับคืนมา
อืม
เนี่ยครับอยากเรียนนำเสนอ อย่างนี้เลยครับวันนี้นะครับความขยันและความตั้งใจท่านนายกคือการแก้ปัญหาไปวันๆเพราะไม่มีข้อมูลไม่มีแผนยุทธศาสตร์นะครับเมื่อไม่มีข้อมูลไม่มีแผนยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาก็เหมือนคลำไม่มีปมนะครับไม่มีปม ที่จะให้แก้ก็แก้ผิดแก้ถูกไปเรื่อยนะครับความเชื่อมั่นความศรัทธาของประชาชนก็ ลดลง เรียกความเชื่อมั่นความศรัทธากลับคืนมา โดยเร็วครับผมเนี่ยยังไงส่วนตัวก็ยืนยันว่าท่านสมควรจะพักผ่อน
อืม
ยืนยันนะครับท่านนายกควรจะลาออกเหตุผลเดียวกับการที่ให้ผู้ว่าปทุม
ได้พักผ่อน
ได้พักผ่อน
อืม
ทำงานหนักมาแล้วย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย
อืม
ไปพักผ่อนผมก็อยากให้ท่านนายกพักผ่อนเพราะว่าจากการทำงานที่ผ่านมาผู้นำขาดแผนครับ
อืม
เมื่อขาดแผนก็ไม่ได้แสดงสภาวะผู้นำก็เลยต้องมีแต่การไปแสดงภาพในการเอาใจใส่นะครับอาจจะมาความตั้งใจภายในจริงแต่ว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับในภาพที่ปรากฏออกทางสื่อทั้งหลายครับ
อืม อืม ค่ะและสำหรับพวกเราประชาชนด้วยกันนะคะก็คงจะต้องจับตาดูนะคะสถานการณ์นับจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะกับในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์และก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์ค่ะซึ่งว่ากันว่าจะเป็นช่วงของวิกฤตของจริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติกันเอาไว้ดีและที่สำคัญที่สุดก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะและวันเสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะช่วงนี้คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมและดิฉันบุรดมจิตดอดลาท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ